สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์นานาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนานาก็พามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น MU-X นะคะ Phantom Collection นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะอ่าทีนี้คันนี้นานาก็จัดโปรให้อีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะด้านหลังนะคะ มีจะมีชุดแต่งให้ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราพามาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เราก็จัดชุดแต่งนะคะ เป็นของ Masato นะคะ เป็นชุด เอ็ม หนึ่ง นะคะ หน้าเล็กนะคะ ท่อกลมด้านหลัง เดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ ตรงครอบไปตรงนี้ เพราะว่าปกติแล้ว Masato เนี่ยเขาจะมีสำหรับว่าเป็นครอบหน้าใหญ่ๆด้วยนะ แต่ว่านี้จะเป็นชุดเล็กบางคนจะยังไม่ทราบนะคะ ก็สวยไปแบบนึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจ้าของของเราอยากได้แบบว่าเป็นเรียบๆนะคะ แต่ยังให้ดูมีความสวยงามอยู่นะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวดูด้านข้างนะคะสำหรับด้านนี้เนาะค่ะ แล้วก็สำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะมีเป็นคิ้วล้อนะคะ จะเป็นดำเงานะคะ ก็จะมีซีลยางนะคะ กันรอยด้านข้างตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ รับกับนี่เลย จะเป็นนะคะเบ้ามือจับนะคะ เป็นชุดเบ้ามือจับพร้อมที่จับมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นมีคำว่า MU-X นะคะ จะเป็นโทนดำเงานะคะ เข้ากับคิ้วล้อมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าว่าสวยขนาดไหนตามมาเลยค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดสเกิร์ตหน้าเล็กนะคะ เป็นของ Masato ใช่ไหมสเกิร์ตหน้าและสเกิร์ตหลังนะคะ เป็นของ Masato แต่ว่าคาดเอวนะคะ จะไม่ใช่ของ Masato นะคะ คาดเอวชุดนี้นะคะ จะเป็นของ Freeform นะคะ จะมีคำว่า MU-X Sport นะคะ ชุดนี้จะเป็นคาดเอวมีไฟนะคะ ชุด วี หนึ่ง นะคะอ่าชุดนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ สวยมากเลยก็จะมีคำว่า Freeform นะคะ ตรงนี้ด้วย แต่ว่าสำหรับเคสนี้นะคะ เจ้าของเราก็ไม่ติดสปอยเลอร์นะคะ นี่เป็นนี่เป็นอ่าสปอยเลอร์เดิมนะคะ ของตัวรถนะ จะไม่ได้ติดสปอยเลอร์เพิ่มนะคะ แล้วก็รองลงมานะคะ ก็จะเป็นนะคะกันรอยท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันรอยท้ายของ Freeform เหมือนกันนะคะ จะมีคำว่า MU-X เหมือนกันนะคะ ด้านนี้เนี่ยค่ะที่นาแจ้งเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มันจะมีมันจะเป็นท่อกลมนะคะ ชุดหน้าเล็กตรงนี้มันจะไม่ใหญ่มาก สวยไปอีกชุดหนึ่งเหมือนกัน บางคนจะยังไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็มีคำว่า Masato ตรงนี้นะคะ เท่ไม่เบาเลยค่ะค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเซตนะคะ ที่นานาทำโปรพิเศษให้นะคะ เดี๋ยวดูด้านในเลยค่ะ ฝาท้ายใช้งานมากง่ายมากเลยนะคะ แค่กดปุ่มนะคะ ก็เปิดได้เลยนะคะ เปิดได้สามจุดนะคะ บริเวณหน้าคอนโซลนะคะ ที่ฝาท้ายแล้วก็ที่กุญแจนะคะของเราจ้ะเห็นไหมคะด้านนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดพรม หก ดี นะคะ เป็นสีดำได้ครีมนะคะ เรามีสีพรมให้ลูกค้าเลือก สิบเอ็ด สีเลยค่ะปูให้รอบคันเลยนะคะสำหรับชุดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้นะคะ แต่งเต็มขนาดนี้นะคะ ดูสวยหรูแบบเรียบๆนะคะ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถ MU-X นะคะ หรือว่ารถครอบครัวอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะนานาก็จัดโปรให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Active นะคะ รุ่นเริ่มต้นนะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่น Elegant นะคะ รุ่น Long Top หรือว่ารุ่น Ultimate นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่น Phantom นะคะ อย่างรุ่นนี้เนาะ ชุดนี้นะคะ นานาก็ทำโปรอยู่นะคะ ออกรถเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ที่พาชมเมื่อตะกี้ ออกรถเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ แต่ว่าจะผ่อนเท่าไหร่นั้น ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะได้ชุดแต่งแบบอื่นนะคะ เรามีชุดแต่งหลากหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ เราทำโปรให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ก็ทักหาเซลล์นานาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม หก หนึ่ง สอง เก้า สี่ นะคะ หรือว่าจะทักมาที่เพจ isuzu สยามซิตี้สำโรงเซลล์นานาก็ได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เราจะมีรถแต่งอีกหนึ่งคันเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาลูกค้ามาชมกันนะคะ ว่าเป็นสีอะไรและรุ่นอะไรค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย